อี พี นี้นี่งาน MotoGP นะครับ Expo Thailand to the world บัตรใบละ หกหมื่นกว่าบาทครบมาร์คมาเควสรถจริงๆ MotoGP จริงๆ โอ้
I love you.
สวัสดีครับ Midnite Garage Channel ครับ อี พี นี้นี่ ดูก็รู้ว่าผมจะไปไหนนะครับ เพื่อเข้าร่วมงานนี้โดยเฉพาะนะครับ เป็นงานแข่งสามล้อของประเทศไทยที่ไม่ใช่ไม่ใช่สามล้อนะ เป็นงาน MotoGP นะครับ นี่บัตรอยู่ที่คอแล้ว แต่เราก็ต้องเลือกรถให้เหมาะสมนะ เดี๋ยวจะไปวิ่งแข่งกับเขาด้วย MotoGP วี ไอ พี เป็นไง วี ไอ พี เราเนื่องว่าเราได้มีโอกาสดีกว่าเนาะผู้ใหญ่ใจดีให้บัตร วี ไอ พี เข้าไปดูงาน MotoGP มีหรือเราจะพลาดที่จะพาเพื่อนๆไปด้วยกันนะครับ MotoGP อ่ะคืองานที่สุดของมอเตอร์ไซค์ระดับโลกมาแข่งทั่วประเทศมาแข่งที่ประเทศไทยนะ เมื่อวานมีงานแข่งไปแล้ว วันนี้มี โมโต ทู ด้วยเดี๋ยวไปเชียร์น้องก้องสมเกียรติด้วยนะ คือตัวแทนของประเทศไทยนะครับ คือผมมันต้องบอกก่อนยอมรับจริงๆว่าสายมอเตอร์ไซค์ดูบ้าง แต่ไม่ได้แบบสายลึกไงพอเรามีโอกาสร่วมงานเราก็ยินดีมากอยากไปมอเตอร์ไซค์ดูตั้งแต่เด็กชอบตั้งแต่เด็กแต่พอเราอายุเยอะกลัวกลัวกิ้งกลัวหมูแดงก็เลยไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่แต่ถ้าอย่างเงี้ยผมไหวนะสู้ตายนะ ขึ้นมาเลยเพราะแล้วเดี๋ยวเราไปเลย MotoGP ไปไป โหเป็นงานรถที่แบบไม่เคยไม่เคยไปด้วยมั้งมันหูรถนี่สองข้างทางเต็มแบบ
นี่คือจะถึงแล้วใช่ไหม
จะถึงแล้วจะถึงแล้วเต็มแบบเต็มยาวๆแบบยาวๆโอ้โหถ้าเดินกันก็ปะ หูที่จอดรถแบบยาวๆแต่ไม่ต้องห่วงครับ
เอาเอาเราไปตามป้าย
Sunday วี ไอ พี Village
ไม่ถึงด้วย
เออไปดูนี้ผมไม่รู้นะว่าโดยปกติไม่เคยมามาดูงานใหญ่โตขนาดนี้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างบัตร วี ไอพีแตกต่างยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูในโซนนะคือคือคือต้องขอโม้หน่อยเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเขาให้มาเพื่อไปดูจริงๆเราก็มีโอกาสไหนๆได้ไปดูแล้วเลยพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ
โซนวี ไอ พี มีอะไรบ้างโซน วี ไอ พี
โซน วี ไอ พี อย่างดีที่สุดนะคืออยู่ในโซนห้องแอร์ดูรถในห้องแอร์แล้วก็มีข้าวกินมีเครื่องดื่มทั้งวันไม่อั้นแค่นี้แหละที่เราต้องการ อ๋อแล้วก็ได้เดิน pit lane ไปเจอนักแข่งเข้าดู pit ได้ก็โอเคอ่ะเราเราก็มาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยด้วยไปพร้อมๆกันนะบัตร วี ไอ พี สองวันแต่เรามาวันเดียวเพราะว่าติดงานภารกิจจะได้อะเมื่อวานไม่ได้มาแต่ไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันตัดสินแชมป์ประจำปี Welcome to MotoGP วี ไอ พี Experience เฮ้ยประสบการณ์ วี ไอ พี เป็นไงวะ วี ไอ พี ย่อมาจากอะไรอะ Very Important Person อะบุคคลที่สำคัญมากแล้วคนอย่างเราเนี่ยนะสำคัญ ไม่น่าสำคัญเราอะเขาแค่ให้โอกาสเราก็โชคดีแล้วแล้วเราไปถึงเราไปกินอย่างตะกาตะกามเขาจะว่าวะว่าเราหิวอะ
หมาหอบความหิวอะ
เออหิวอะหิวอะเนี่ยไปถึงเราไม่ถ่ายไม่ให้เพื่อนๆดูกินไม่อย่างเดียวทั้งวันอะ
เครื่องดื่มฟรีด้วยแล้วเมาปิ้นหลับ
เมา
ถ่ายกันไม่ได้นะ
นอนแอดอยู่งั้นนะนะ จอดรถตรงไหนได้ครับ
จอดรถด้านนอกพี่ข้างในไม่มีจอดแล้วครับตรงนี้เหรอพีไหนพี่ไม่แก่ผมก็เลยไม่รู้
บัตรบัตรจอดไม่ได้เหรอ
ตรงไปเลี้ยวขวาเด้อ
ต้องไปเลี้ยวขวา
ครับ
นี่หูยบรรยากาศตื่นเต้นว่ะอาจ้าจ้าจ้า วี พี วี ไอ พี มือซ้อมมาอยู่เว้ย โอ้โหเสียงเปียกจะตับตับตับ เสียวว่ะโอ้ยรถ อยู่หน้างานแล้วครับอยู่สนามช้าง International Circuit แล้วรถส่งเขาให้คนในพื้นมาได้มีรายได้ด้วยเนาะรถก็เป็นเอากองฟางเอาผ้ามาจากที่ต้องวิ่งงานงานไล่งานอะไรเนี่ยไปดูดิ ก็เอาช่วงเนี้ยมามีรายได้ด้วยเบาะนั่งก็เป็นฟางอ่ะ นี่มีโลโก้ Shuttle Service รับส่งภายในสนามโอ้สุดยอดอะธรรมดารถรถอย่างนี้ใช้งานในอะไรพี่
การเกษตรครับ
การเกษตรใส่มันใส่กล้วยแล้วอ้อยแล้วช่วงนี้พอว่างงานก็มาวิ่งงานนี้ต่อเจ๋งเจ๋งมากพี่ โคตรเท่อะ เป็นไงที่สปอนเซอร์ทั้งหลายนะมีเยอะแยะมากมายครับ Alpinestars Aprilia Red Bull Bridgestone โอ้โหเยอะแยะมากมายนี่เราอยู่ในทีมของ Repsol เลยเป็นทีมของน้ำมันเครื่อง Repsol เลยเข้ามาก็จะมีบูธต่างๆนะนี่ ดี ไอ ดี เป็นล้อแม็กไอ้ล้อมอเตอร์ไซค์นะเป็นผลิตภัณฑ์ของมอเตอร์ไซค์นะฝั่งนี้เป็น Nexter นี่ Nexter ก็จะมีรถแข่ง อ่านี่นี่เป็นไงรถแข่ง Nexter เลยจอดโชว์อยู่แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่ารถแข่งคือนี่ครับนี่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 น่าสนใจที่สุด น่าสนใจที่สุดคือมากกว่ามอเตอร์ไซค์ Nexter
เอ็กเซอร์ค่ะ
โอ้ เอาเอาไปไหนครับนี่นี่แหละครับ Nexter
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยๆทั้งนั้น ต่อเนื่องมาเลยยาวๆเลยนี่จะเป็นบูธแบบขายพวกชุด มอเตอร์ไซค์เสื้อคลุมเนี่ยเหรอ ถุงมือ โอ้มีหมดรองท้องรองเท้าแข่งชุดแข่งชุดนักแข่งนี่ สองหมื่นห้าหรือหมื่นเก้าพันอ่า แว่นตาตรงนี้ก็เป็นบูธของแว่นตาต่างๆ เจอมาร์คมาเควสแล้วนี่ขายแบตอยู่ มาร์คมาเควสก็ขายแบตอยู่ที่บูธยูซ่าซ่าจริงนะตรงนี้ซ่าจริงนะดูดิบูธยูซ่าแบตมาร์คมาเควสมาขาย อ๋อ สวยมากสวยมากอุ้ยสวยกว่า นี่เตรียมเข้าสู่สนามแล้วข้างในแล้วตรงนี้เมื่อกี้เราเข้ามาเป็นบูธนะนี่ก็มีบูธต่างๆของทีมต่างๆฮอนด้ายามาฮ่าอ่าไปลองเข้าไปดูเข้าไปดู MotoGP พอมาถึงปุ๊บเจอพิตตี้ พอถึงก็เจอพิตตี้สาวสวย สวยจริงๆเลย
ไปไหนละ
พิตตี้สาวเอ้า เจอพิตตี้สาวสวย คนนี้สวยที่สุดในงานเลยเนี่ย
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่ออะไรคะ น้องสาวสุดที่รัก ตรงนี้เราเข้ามาถูกจังหวะเวลาพอดี ตรงบูธ MotoGP Hero Walk ก็คือนักแข่งจะมาเดินตรงนี้โชว์ตัวเหรอ หรือเปล่า ขึ้นเวทีอาจจะ เนาะเดี๋ยวเราดูเราดู จริงๆเรามาวันนี้เราเชียร์อยู่แล้วแน่นอน ก้องสมเกียรติอ่าสมเกียรติจันทรา สุดยอดอ่ะ คือเราเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของนักแข่งแล้ว แล้ว เอฟ ซี ประเทศไทยนะชอบทุกคนจริงๆนะพอมาเนี่ยข้างไปแล้วตอนนี้ข้างกันหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้อยู่กับสองสาวสวยนะครับ ข้างผมเลยนะ ชื่ออะไรกันบ้างนะตัวไหนอะไรนะครับ
Jaslyn
ชาสลิน
Jaslyn ตัว J
ชาสลิน
Yeah
อ่า
อัญญา
อันยาอะไรครับ
ลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย
ทำไมเด็กผู้หญิง งานเพราะว่าแบบ ไบค์อะไรเงี้ยทำไมถึงชอบ
คุณพ่อเขาชอบดู เอฟ วัน นะคะ
อ๋อแต่จริงๆชอบเอฟ
แล้วเอิม
วัน
แล้วก็แล้วคุณตาเขาดู MotoGP คุณตาก็เลยช่วยสอนเราก็แบบเลยชอบดู
อ๋อพอมีงานระดับโลกนะมาก็ต้องมา
มาค่ะ
อ๋อแล้วชอบเหมือนกันป่ะครับ
ชอบแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ชอบมาร์ตินด้วย
อ๋อ
แต่แบบชอบโทนี่มากกว่า
โห
โทนี่มอเตอร์สองอะ
อ๋อมอเตอร์สองนี่ชอบเพราะอะไรหล่อ
ไม่เขาแบบเก่งไม่ใช่อะเขาแบบ
<laughs> มอเตอร์สองไม่ชอบก้องสมเกียรติเหรอครับ
ชอบชอบค่ะ แต่ว่าแบบหนูชอบโทนี่เพราะแบบหนูคิดว่าเขาขับเก่งแล้วหนูอยากให้เขา win แบบแชมเปี้ยนชิพปีนี้อะ
ตอนนี้เขาจะได้ไหมแชมเปี้ยนชิพปีนี้
ยังหนูคิดว่าหนูคิดว่าเขาแบบหนูคิดว่าคอสตาจะได้ปีนี้แต่ปีหน้าหนูคิดว่าเขาได้แน่หนูแบบได้เลยเซ็นเขาเมื่อวานอะ
อ๋อ ปีหน้าเราก็ต้องให้พี่ก้องสมเกียรติเราต้องได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะปีที่แล้วก็เกือบชนะ
เนาะ เกือบนะ
แบบร้องไห้เลยอะใช่
เดี๋ยวรอดูสนามนี้ว่าเป็นไง
ค่ะแบบอยากให้แบบเอ่อพี่ก้องแบบขึ้นโพเดียมแบบที่หนึ่งมากเลย
เดี๋ยว ต้องได้ต้องได้ผมว่าเอาใจช่วยกันเนาะ
ต้องได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากสองสาวครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ครับตอนนี้อยู่กับสองสาวตั้งตัวกันชื่ออะไรกันบ้าง
อ่ะ
ชื่อเตยค่ะ
ชื่อเตย
ชื่อแอนจี้
แอนจี้สัญชาติอะไรครับ
สวิส
สวิตสวิตไม่มีนักแข่งสวิตใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแต่วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
แจ็คมิลเลอร์
นี่เฮ้ยทำไมแจ็คมิลเลอร์คนเชียร์เยอะนะคนเชียร์เยอะนะนี่ใครอ่ะ
อ่ามิลเลอร์เหมือนกันแจ็คมิลเลอร์กับแบรด
แจ็ค แจ็คมิลเลอร์เหมือนกัน อ๋อ เค ที เอ็ม
ใช่ค่ะ
เค ที เอ็ม ได้ลุ้นแชมป์ประจำปีไหมครับไม่ได้แล้วดูคติเนาะ ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตามเชียร์ไปเรื่อยๆเนาะแล้วโมโตทูต้องเชียร์ใคร
ค่ะ โทนี่อาเมริโน
อ๋ออ่ะ
แน่นอน
โทนี่ อ๋อโอเคแต่พี่ก้องพี่ก้องอยู่แล้วเราก็ต้องลุ้นพี่ก้องนะพี่ก้องคนไทยนะผมถามหน่อยผมอยากรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยสาวสวยเงี้ยทำไมถึงสนใจพวกมอเตอร์สปอร์ต
yeah ค่ะ ค่ะ
motorbike อย่างเงี้ยเพราะอะไรอ่ะ
โตขึ้นมากับครอบครัวที่แข่งอยู่แล้ว
คุณพ่อ
ใช่ค่ะตัวเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยก็เลยมาชอบ
อ๋อคุณพ่อ อ๋อ ก็เลยติดตามเลย
ใช่
อันนี้เพื่อนเพื่อนแข่งด้วยก็เลยเชียร์ด้วย
อ๋อเป็นนักแข่งเหรอครับมอเตอร์ไซค์
ใช่
แล้วก็มีแข่งที่ไทยด้วยโอ้โหป่าจีนเผื่อไปติดตามเนาะ
ก็ A N G I E underscore S C H L E G E L ค่ะ
คุณสาวสวยมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
มาตรงนี้นี่ที่เราที่เรา อ๋อตรงนี้เขาจะเป็น วี ไอ พี Village เดี๋ยวข้ามจะแยกกันเนาะ เชิบเชิบ สวัสดีครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับไม่เหนื่อยเนาะ เหนื่อยไหมครับสวยๆนี่คือ เหนื่อยนะเหนื่อยแต่ก็ยังยิ้มสวยอยู่ ไปโอ้เข้ามาบรรยากาศข้างในโห เป็นโซนแบบนี่มีบันไดล่องบันไดเลื่อนนี่มีมอเตอร์ไซค์จอดโชว์ด้วย ไปไปเราขึ้นไป ของ Repsol เราไป บูธของ Repsol โดยเฉพาะ ไม่มีโอกาสได้เข้ามานะถ้าเป็นเรา ซื้อเองอะเป็นไง
ไม่มีปัญญาหรอก
<laughs> ไม่รู้ว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นไงสุดท้ายไม่เห็นสนามนะเป็นจอทีวี อ๋อก็คือชั้นนั้นแหละแต่อันนี้เป็นโซนแบ่ง ตรงนั้นแหละแต่เขาจะแบ่งโซนเดินเข้าทางนี้ ก็เป็นสะพานข้ามเป็นอุโมงค์ข้ามเลยเพราะว่าสนามอยู่ฝั่งข้างใน เข้ามาโซน วี ไอ พี แล้วแต่ผมแอบกินข้าวไปเรียบร้อยแล้วคือจะมีห้องเป็นห้องแอร์ข้างใน แล้วก็มี seat นั่งนะครับจะแบ่งชั้นบัตรราคาเท่าไหร่รู้ไหมห้องที่เขาจะเข้ามาได้เหมาประมาณ สามถึงสี่ ล้านบัตรใบละ หกหมื่นกว่าบาทครบห้าสิบคนถึงได้ห้อง คิดดูดิเรามีโอกาสโชคดีมากเลยก็คือมากินข้าว กินน้ำกินขนมอะไรเงี้ยเนาะติดขอบที่แบบเป็น pit walk เลยรุ่นต่อไปจะเป็น โมโต ทู แล้วต้องเชียร์ กล้องสมเกียรติแล้วนะเราส่งใจเชียร์กันดีกว่าจะไปดูของในทางด้าน pit ของ Repsol ให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะว่าใน pit รถแข่งจริงๆเป็นยังไงถ่ายแบบใกล้ชิดให้ดูเลย มาแล้วเตรียมแล้วนะครับ รุ่นต่อไปคือ โมโต ทู นะก้องสมเกียรติจันทานะครับ โมโต ทู ออกมาแล้ว แต่ pit ของก้องสมเกียรติ Honda อิเดเมสึอยู่นู่นก้องสมเกียรติเขาทำผลงานได้ดี โมโต ทู ด้วยไงก็เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดที่คนไทยเคยไปถึงแล้ว ถ้าหลังจากนี้เขาทำผลงานดีได้ต่อสัญญานู่นมีทีมนึงอาจจะขึ้น MotoGP ได้ก็ต้องลุ้นนะปีหน้าอาจจะต้องปีหน้าปีนี้ยังยังยังไม่น่าได้โพเดียมที่หนึ่งประจำปีนะแต่สนามนี้ขอให้ก้องได้ที่หนึ่งเนาะเชียร์เชียร์ พี่แพทอันนี้เขาได้ทำอะไรอ่ะพี่ที่อยู่ตรงนั้น ที่เขาไปจอดตั้งรอครับ ที่เครื่องมือไปเข็นเข็นไม่ไม่ทำอะไรครับ เครื่องมือปล่อยตัวเหรอเป็นเหมือนเครื่องมือของใน pit เลยแหละเตรียมไปตรงหน้าเส้นตรงนั้น เพื่อที่ถ้ารถมีปัญหาอะไรอาจจะต้องเขาเรียกจูนกันวินาทีสุดท้ายก่อนปล่อยตัวเลย แล้วยางเขาก็เตรียมไปเพราะว่าตอนนี้อากาศเหมือนฝนจะตกเขาเตรียมยาง wet ไปแล้ว เตรียมตัวแล้ว safety car เขาใส่หมวกกันน็อกเลย จะเข้าไป pit ของเล็บโซมาร์คมาเควสนะ คือถ่ายข้างในไม่ได้ถ่ายได้แค่นี้ ตรง mechanic ข้างในเขาห้ามถ่ายเลย อาจจะอีกทีหนึ่งไปตรงที่รถแล้ว แค่นี้ก่อน เข้ามาข้างในแล้วที่ pit ของเล็บโซเลยนี่นี่นี่ สุดยอด MotoGP ของจริงได้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ไม่รู้รถ เก้าสิบสามมาร์คมาเควสสองคัน อ๋อรถรถจริงแล้วรถสำรอง จะมีคนละสองคัน เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรรอมีสองคัน มาร์คมาเควสรถจริงๆ MotoGP จริงๆ โอ้ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย ทีมงาน เขาดู Data ทุกอย่าง นั่งได้ไปนั่งได้ ที่นั่งของมาร์คมาเควส
ใช่เหรอ
ใช่ที่นั่งรอก่อนแข่งเก้าอี้เลยสัมผัสตูดเรียกว่าสัมผัสตูดมาร์คมาเควสแล้ว เข้าไปข้างในสิ่งที่เห็นคือเป็นอุปกรณ์อารมณ์อะไรเป็นความลับของทีม mechanic ทีมช่าง แล้วก็มีการจูนดู sheet Data sheet ทั้งหมดเลย แล้วก็เขาให้ไปถ่ายตรงรถ แต่ก็ไม่ให้close up รถอะไรมากนะ แต่ก็ให้ถ่ายดูได้เพราะรถมันต้องโชว์อยู่แล้ว แต่พวกความลับของทีมมันมี เพราะว่าทีมการแข่งขันเนะมันต้องมีเทคนิคนู่นนี่ไม่เหมือนกันแค่ เจ็ด คนสำหรับ วี ไอ พี card เท่านั้นนะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้นะ เรามีโอกาสดีมากนะที่ได้เข้าไปถ่ายกับมาร์คมาเควส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับงาน MotoGP ที่สนามช้าง International นะครับโหวันนี้เราก็มาลุ้นมาก ๆ เลยแต่มาร์คมาเควส Honda Repsol ของเราจบอันดับที่ เจ็ด แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ วิ่งจบตามตามรอบไม่มีปัญหาไม่มีอุบัติเหตุอะไรรถวิ่งสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ วันนี้เราได้ผู้ใหญ่ใจดี Repsol นะครับ Repsol Honda ให้โอกาสเราได้เข้ามาร่วมงาน MotoGP ครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับผมเลยนะ เพราะว่าถ้าถามว่าผมเองจะเข้ามาซื้อบัตรเป็นไปได้ แต่บัตรราคาขนาดนี้บัตร วี ไอ พี อย่างนี้ที่เข้าไปดูของ Repsol แล้วก็ห้องอาหารมีอาหารให้กินทุกอย่าง วี ไอ พี สุดๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี Repsol มากนะครับ ตอนนี้จบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตต่อแต่ผมขอตัวกลับกรุงเทพก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่ารถน่าจะเยอะรีบขับกลับก่อนจะมืดดีกว่า เดี๋ยวง่วงนอน ขับกลับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ ฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เยอะๆนะ หวังว่าคลิปอย่างนี้เพื่อนๆจะถูกใจนะ ตอนนี้คลิปปิดกั้นมากเลย ฝากช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรกันมาเยอะๆหน่อยนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกไปทำอะไร ฝากติดตามด้วยเจอกัน อี พี หน้าไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ Repsol Honda ฝากด้วยครับ